สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งสวนท้ายครัวค่ะ มีพื้นที่หน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เห็นเป็นรั้วน้อยน้อยอยู่หั้น กันไว้บ่ให้หมาเข้าไปขี้ไปเยี่ยวใส่ค่ะ ว่าซั้นเถาะไป อีเดซี่มันมักเข้าไปเยี่ยวไปขี้ใส่ผัก ก็เลยได้ล้อมรั้วไว้แบบนี้จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่ามีหยังแหน่ นี่ค่ะ อันนี้ต้นพริก ต้นพริกมีอยู่สามต้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม นั่นจ้า สามต้น บัดนี้ต้นผัก ต้นผักอิหยังก่อ โหระพา เขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักโหระพา กำลังใหญ่ค่ะ กำลังงาม กำลังออกดอกออกผลว่าซั้นเถาะไป ดอกเห็นบ่คะนี่ ปลูกพอได้เก็บกินค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่ได้ปลูกขายดอกจ้า เนื้อที่บ่พอ พอสิปลูกขายเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีอยู่ประมาณจักต้น หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น มีห้าต้นค่ะ ต้นโหระพา มาเบิ่งผักอีตู่ค่ะบาดนี้ เห็นบ่คะผักอีตู่ กำลังขึ้นค่ะ ผักอีตู่มีหลายอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีประมาณแปดต้น มาสนุกไป อันนี้ผักขึ้นช่ายค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ ผักขึ้นช่ายทั้งนั้นค่ะ อันนั้นมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวให้มันเป็นหน่วย บักเขือเทศค่ะ นะ เดี๋ยวให้มันเป็นหน่วยก่อนจั่งสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ต้นฟักทองจ้ะ สามต้น ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สามนั่นค่ะ ฟักทองว่าจะต่อไปกำลังเป็นหน่วยค่ะ มันก็เป็นสีเหลืองบุ ปกติฟักทองสีสีเขียวแม่นบ่ อันนี้คือสีเหลืองอองตองสิ สงสัยสิพันธุ์สีเหลืองบ่คะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้งามๆจ้ะ พาเบิ่ง งามเนาะค่ะเนาะ บัดตานี้เห็นแปะ เอามาแปะไว้เมื่อวานนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ น้อยๆแน่ๆอยู่นี่ นั่น นี่ นี่ ต้นโคลบีค่ะแม่พี่น้องค่ะ เอามาแปะถิ่มไว้ว่าสิจะไปเทื่อได้กินตำบักหุ่งตำบักหยังเนาะค่ะเนาะ รสชาติมันคือตำบักหุ่ง นี่ล่ะค่ะ เอามาแปะถิ่มไว้ นี่กำลังสิยังหรือบ่ยังบ่รู้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วค่อยมาพบพ้อกันใหม่ค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า